คา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทจ้า
ฮะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทจ้า
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทกับรหัสดอหนึ่งศูนย์ห้านะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งศูนย์ห้าค่ะดอหนึ่งศูนย์ห้าค่ะแม่หนึ่งพันเจ็ดร้อย
ห้าสิบบาทจ้า
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะแม่แล้ว
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ดอหนึ่งศูนย์ห้านะจ๊ะแม่ดอหนึ่งศูนย์ห้า ระวังมิจฉาชีพก็พี่ดูชื่อข้างหลังมันอย่างเดียวนามสกุลมันไม่ตรงและถ้ามันให้โอนบัญชีอื่นที่ไม่ใช่กรุงไทยนายไพวันพี่อย่าโอนพี่อย่าโอนแค่นั้นเลยค่ะ บัญชีเรามีบัญชีเดียวคือกรุงไทยชื่อนายไพวันวรรณบุตรนะคะไม่ใช่บัญชีเกียรตินาคินหรือบัญชีอะไรทั้งนั้น ดูดีๆดูดีๆ อ่าหนึ่งศูนย์ห้าค่ะแม่สองลูกสวยๆหนึ่งศูนย์ห้าค่ะ หนึ่งศูนย์ห้าพี่หนูมารหัสนี้เร็วหนึ่งศูนย์ห้าสวยมากลูกสองลูกสวยๆ สองลูกสวยๆงามๆดอหนึ่งศูนย์ห้าสองลูกสวยๆงามๆค่ะมาเลยเร็ว ขอรหัสนี้เท่าไหร่นะลูกเท่าไหร่นะหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจ้า
พันเจ็ดร้อยห้าสิบเท่านั้นเองสองลูกสวยๆค่ะพันเจ็ดร้อยห้าสิบพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ใส่รหัสและชื่อเล่นมาเลยขอคนใจดีปิดรหัสนี้ให้หน่อยค่ะกับรหัสดอหนึ่งศูนย์ห้านะคะ
จ้า
ขอคนใจดีปิดรหัสนี้ให้หน่อยค่ะดอหนึ่งศูนย์ห้าค่ะมาแล้วค่ะดอหนึ่งศูนย์ห้า ปิดที่พี่หนูค่ะดอหนึ่งศูนย์หกค่ะ
ดอหนึ่งศูนย์หกต่อเลยจ้า
กิโลสามค่ะ
สี่กิโลสามนะคะ
สี่กิโลสามนะจ๊ะ หนึ่งพันสามร้อยสามบาทค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทกับรหัสดอหนึ่งศูนย์หกนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งศูนย์หกค่ะ ราคาเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทจ้า
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะดอหนึ่งศูนย์หกดอหนึ่งศูนย์หกดอหนึ่งศูนย์หกค่ะแม่ดอหนึ่งศูนย์หก
อ่าดอหนึ่งศูนย์หกกันแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
ดอหนึ่งศูนย์หกค่ะ มาติกูตีกระดิ่งสู้วะดอหนึ่งศูนย์หกค่ะดอหนึ่งศูนย์หกนะจ๊ะมาแล้วจ้า ไปที่พี่นุ่มนิ่มค่ะดอหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะอุ้ยสองลูกสวยมาก
ปีที่พี่นุ่มนิ่มนะจ๊ะสักครู่นะ ดอหนึ่งศูนย์เจ็ดต่อเลยจ้า
แม่ลูกนี้ F เลยสองลูกนี้ลูกสวย
หกกิโลแปดค่ะ
หกกิโลแปดนะจ๊ะและอยู่ในราคา สองพันสามบาทค่ะ
สองพันสามบาทไม่ขายค่ะขายพันเก้าร้อยห้าสิบ
ขาย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทกับรหัส
โอ้ยสองลูกสวยมาก
ดอหนึ่งศูนย์เจ็ดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
F ได้เลย F ได้เลย F ได้เลย F ได้เลย
ราคานี้รวมส่งแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าราคานี้รวมส่งแล้ว
ราคารวมส่งราคารวมส่ง
ใช่ใช่ มาเลยจ้าลูกค้าจ๋าดอหนึ่งศูนย์เจ็ดนะ
สองลูกนี้สวยมากสองลูกนี้สวยมากปอกง่ายลูกกำลังทานดอหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะทรงลูกสวย
อาจจะเหม็นเหม็นหน่อยนะ
เราไม่มีเก็บปลายทางนะจ๊ะ
จ้า
สองลูกนี้ F เลยใครกินทุเรียนเป็นต้อง F ลูกประมาณนี้นะ
ดอหนึ่งศูนย์เจ็ดนะจ๊ะลูกค้าจ๋าหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
จ้า พันเก้าร้อยห้าสิบค่ะแม่ไปเลยค่ะ
ใช่แล้วจ้า
มาแล้วค่ะ ปิดที่พี่โอค่ะต่อไปค่ะดอหนึ่งศูนย์แปด
ปิดที่พี่โอนะจ๊ะ ดอหนึ่งศูนย์แปดต่อเลยจ้า
ต่อไปเลยจ้า
หกกิโลสองค่ะ
หกกิโลสองนะจ๊ะและอยู่ในราคา บวกเก้าเก้าโอเค หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยถ้วนพันแปดร้อยถ้วน
หนึ่งพันแปดร้อยบาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งศูนย์แปดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งศูนย์แปดค่ะพี่ตุ๊กค่ะ
ใช้นี้ก็ได้ ดอหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งพันแปดร้อยบาทถ้วนนะจ๊ะ
มารหัสนี้เลยค่ะมารหัสนี้ค่ะดอหนึ่งศูนย์แปดดอหนึ่งศูนย์แปด
ใครสนใจ
หนึ่งพันแปดร้อยถ้วนค่ะ
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
ดอหนึ่งศูนย์แปดค่ะ มาเลยค่ะ ทุเรียนทอดใครสนใจถุงใหญ่พิมพ์ทอทหารหนึ่งถุงเล็กพิมพ์ทอทหารสองถุงใหญ่ทอทหารหนึ่งถุงเล็กทอทหารสอง โอ้ยลูกสวยๆพิมพ์มาเลย
พี่จ๋ามารหัสดอหนึ่งศูนย์แปดกันดีกว่านะจ๊ะพี่จ๋า
กลมดิกเลย ดอหนึ่งศูนย์แปดลูกสวยมากคุณลูกค้าทุเรียนลูกแบบนี้กินอร่อย ปอกง่ายเปลือกบางเนื้อเยอะ ลูกกำลังทานเลย ไปเลยจ้ะแม่ไปเลย
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋าดอหนึ่งศูนย์แปดกันแล้วนะ
ดอหนึ่งศูนย์แปดกันแล้วนะคะ
ได้ไปสองลูกภูเน้นๆเลยนะจ๊ะ
สองลูกแบบคุ้มๆค่ะดอหนึ่งศูนย์แปด
ใช่แล้วจ้ะ
พิมพ์รหัสและชื่อเล่นมาเลยจ้ะแม่รหัสและชื่อเล่น
หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ไป
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
รหัสและชื่อเล่นค่ะ
จ้า
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมีไหมจ๊ะดอหนึ่งศูนย์แปดดอหนึ่งศูนย์แปด มาเลยพี่ตุ๊กได้ไปหรือเปล่าเมื่อกี้ ถ้าพี่ตุ๊กไม่ได้มารหัสนี้เลยเชื่อหนูสวยเหมือนกัน พี่ตุ๊กมารหัสนี้เหอะดอหนึ่งศูนย์เจ็ดลูกสวยมาก
ดอหนึ่งศูนย์แปดค่ะ
อดอหนึ่งศูนย์แปด อ่าลูกสวยมาก
พี่จ๋าราคานี้รวมส่งแล้วนะจ๊ะราคานี้รวมส่งแล้วนะ
รวมส่งเรียบร้อย มาค่ะดอหนึ่งศูนย์แปดมาแล้วค่ะ
คุณเก่งกำลังรับชม
ไปที่พี่ไก่ค่ะต่อไปค่ะ
ปิดที่พี่ไก่นะจ๊ะ
อ่ะพี่ขอราคาไม่ถึงพันเดี๋ยวน้องเอาให้รหัสนี้นะ
มากันต่อกับรหัสดอหนึ่งศูนย์เก้าจ้ะ
จ้า
สามกิโลสี่ค่ะ
สามกิโลสี่นะจ๊ะและอยู่ในราคา
หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด
หนึ่งพันห้าสิบเอ็ดบาทนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ขายเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกับรหัสดอหนึ่งศูนย์เก้านะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งศูนย์เก้าค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ่าเอาไปเลยตองเก้านะจ๊ะ
ไม่ถึงพันค่ะ
รวมส่งแล้วด้วยนะคะ
ราคานี้รวมส่งแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าราคานี้รวมส่งแล้วนะ
ขอมาเราจัดให้แล้วนะคะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าไปค่ะจบจบ
ใช่แล้วจ้า
ใครที่
มาแล้วค่ะ
ปิดที่พี่พึ่งนะจ๊ะ
ไปที่พี่พึ่งค่ะ
มาต่อกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งศูนย์จ้ะ
ดอหนึ่งหนึ่งศูนย์ดอหนึ่งหนึ่งศูนย์
หกกิโลสามค่ะ
หกกิโลสามนะจ๊ะและอยู่ในราคา
อุ้ยสองรุ่นนี้สวยมาก
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม บาทค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยถ้วนค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งศูนย์นะจ๊ะ
ดอหนึ่งหนึ่งศูนย์สองลูกสวยๆค่ะแม่ดอหนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะ
ใช่แล้วจ้า พี่จ๋ามารหัสดอหนึ่งหนึ่งศูนย์กันดีกว่านะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้วนๆกันไปเลย
หนึ่งพันแปดร้อยบาทดูลูกสิแม่ดูลูกในกิโลสิกลมดิกเลย
ใช่แล้ว
มาแล้วค่ะดอหนึ่งหนึ่งศูนย์ ไปที่พี่อ๋อยค่ะดอหนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะดอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มาต่อกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งหนึ่งจ้ะ
ดอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ห้ากิโลค่ะ
ห้ากิโลนะจ๊ะและอยู่ในราคา
หนึ่งพันสี่
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะดอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
พี่จ๋าหนูอยู่รหัสดอหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วนะ
ดอหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วแม่อย่าไปรหัสอื่นมารหัสนี้แล้วดอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สวยมาก
พี่ตองพี่ตองพี่หวังแล้ว พี่ตองพี่หวังมารหัสนี้แล้วดอหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แต่ละภูซะก่อน
แต่ละภูแต่ละใจ ใหญ่มากดอหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ รับทุเรียนกรอบด้วยพิมพ์รหัสเลยค่ะทุเรียนกรอบถุงใหญ่ห้าร้อยบาททอทหารหนึ่งถุงเล็กสองร้อยห้าสิบทอทหารสองแม่พิมพ์รหัสได้เลยถ้ารับทุเรียนทอดนะทอทหารหนึ่งกับทอทหารสองไปเลยจ้า
ปิดที่พี่หวังนะจ๊ะ
ไปที่พี่หวังค่ะดอหนึ่งหนึ่งหนึ่งดอหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ต่อเลยจ้า
หกกิโลค่ะ
หกกิโลนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยถ้วนหนึ่งพันเจ็ดร้อยถ้วน
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งสองนะจ๊ะลูกค้าจ๋าดอหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนเท่านั้นนะจ๊ะใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะพี่ลูกจันจ๋ามารหัสดอหนึ่งหนึ่งสองดีกว่านะจ๊ะ
พี่ลูกจานมาดอนหนึ่งหนึ่งสองเร็ว
ใช่แล้วจ้า
พี่ลูกจานมาดอนหนึ่งหนึ่งสองเร็ว รหัสที่มีเจ้าของนะอย่าไปเอาค่ะ
ค่ะ
เออ
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋ารหัสดอหนึ่งหนึ่งสองแล้วนะ
ดอหนึ่งหนึ่งสองแล้วค่ะแม่มาเร็วดอหนึ่งหนึ่งสองดอหนึ่งหนึ่งสองจ้ะแม่
พี่จ๋ารหัสรหัสไหนที่ใครได้ไปเราจะขานชื่อออกหน้าไลฟ์แล้วจะมีอ่าลิงก์อ่าเข้าไปที่แชทลูกค้านะจ๊ะ
ถ้าเราไม่อ่านชื่อแสดงว่าไม่ได้นะแม่นะ
ใช่แล้วจ้า
มาเลยค่ะดอนหนึ่งหนึ่งสองค่ะเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทถ้วนจ้า
พันเจ็ดร้อยบาทถ้วนค่ะกับดอนหนึ่งหนึ่งสองนะคะดอนหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
อ่า ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะคะ
รหัสและชื่อเล่นมาเลยนะแม่นะดอนหนึ่งหนึ่งสองค่ะแม่รหัสและชื่อเล่นเนาะ พิมพ์มาเลยค่ะสองลูกสวยมากทุเรียนหมอนทองเกรดพรีเมียมนะคะเนื้อหนึ่งจันทบุรีเนื้อหนึ่งจันทบุรีเนื้อหนึ่งจันลีเนื้อหนึ่งจันลีค่ะ พิมพ์รหัสมาเลยพิมพ์รหัสมาเลยกับดอนหนึ่งหนึ่งสองดอนหนึ่งหนึ่งสองมาเลยแล้ว
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
รหัสและชื่อเล่นมาเลยค่ะดอนหนึ่งหนึ่งสอง
สองลูกสวยๆเลยนะ
สองลูกแบบเน้นๆค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
สองลูกแบบเน้นๆพร้อมส่งคุณลูกค้าค่ะสองลูกเน้นๆค่ะแม่ พิมพ์รหัสมาเลยแล้วรหัสกันมาแล้ว
มารหัสดอหนึ่งหนึ่งสองกันดีกว่านะจ๊ะพี่ลูกจันจ๋ามารหัสดอหนึ่งหนึ่งสองดีกว่านะ
ใช่ พี่ลูกจานมาเอารหัสนี้เร็วไปพี่ลูกจานปิดให้หน่อยเร็วรหัสนี้ดอหนึ่งหนึ่งสองเร็ว
ใช่แล้วจ้า
ไอ้ที่มีเจ้าของอย่าไปเอาค่ะพี่ลูกจานเราที่ไม่มีเจ้าของนี่เร็วดอหนึ่งหนึ่งสองเร็วดอหนึ่งหนึ่งสอง มาเร็ว พี่สุวรรณาอีกสักลูกไหมพี่สุวรรณาเร็ว มีไหมคะหรือใครอยากได้หนึ่งลูกแจ้งได้นะคะ ใครอยากได้หนึ่งลูกแจ้งได้นะคะหนึ่งลูกสองลูกสามลูกแจ้งได้หมดเลยค่ะ รหัสดอหนึ่งหนึ่งสองนะคะสี่ร้อยสามสิบสามท่านที่ดูอยู่ต้องการอะไรบอกนะคะอย่าอย่าเงียบนะคะเราไม่เข้าใจความต้องการลูกค้านะคะ ลูกค้าต้องการหนึ่งลูกไหมหรือว่าอะไรยังไงเอามาแล้วค่ะดอหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ไม่มีอะไรกิน
เออดอหนึ่งหนึ่งสองมาแล้วเร็ว
ปิดที่พี่นกนะจ๊ะ
ปีที่พี่นกค่ะดอหนึ่งหนึ่งสาม
ดอหนึ่งหนึ่งสามต่อเลยจ้า
ดอหนึ่งหนึ่งสามไปเลย
สามกิโลหกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
เวลาเอาทุเรียนออกอ่ะเอาเปลี่ยนให้ด้วยสิ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
มันหลงเหลง ฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทขายพันห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบบาทกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งสามนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งหนึ่งสามค่ะดอหนึ่งหนึ่งสามค่ะหนึ่งพัน ห้าสิบบาทใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ดอหนึ่งหนึ่งสามค่ะหนึ่งพันห้าสิบบาทค่ะแม่ดอหนึ่งหนึ่งสามนะ หนึ่งพันห้าสิบบาทค่ะพิมพ์รหัสตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งสามค่ะ ลูกสวยๆไซส์กำลังทานนะคะสามกิโลไม่ถึงสี่โลดีมาแล้วค่ะดอหนึ่งหนึ่งสาม
ปิดที่พี่อุ้ยนะจ๊ะ
ปิดที่พี่อุ้ยค่ะดอหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะแม่
ดอหนึ่งหนึ่งสี่ต่อเลยจ้า
สามกิโลหกค่ะ
สามกิโลหกนะจ๊ะและอยู่ในราคา
กิโลหกนะคะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
เท่าไหร่นะจ๊ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาทไม่ขายค่ะขายหนึ่งพันห้าสิบบาทพอค่ะ
หนึ่งพันห้าสิบบาทกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งสี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งหนึ่งสี่ดอหนึ่งหนึ่งสี่
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะดอหนึ่งหนึ่งสี่กันแล้วนะ
ดอหนึ่งหนึ่งสี่มาแล้วจ้า หนึ่งพัน
หนึ่งพันห้าสิบบาทจ้า
หนึ่งพันห้าสิบบาทค่ะดอหนึ่งหนึ่งสี่ แม่มาเลยแล้วหนึ่งพันห้าสิบบาทเองแม่ดอหนึ่งหนึ่งสี่ดอหนึ่งหนึ่งสี่จ้า
พี่จ๋ามารหัสดอหนึ่งหนึ่งสี่ดีกว่านะรหัสดอหนึ่งหนึ่งสี่แล้วนะ
เออไปพี่แก้วพี่กลมพี่เอ๋เร็วมารหัสนี้กันดีกว่าค่ะแม่มาเร็ว มาแล้วค่ะดอหนึ่งหนึ่งสี่ ปีที่พี่กลมค่ะดอนหนึ่งหนึ่งห้า
ปีที่พี่กรมนะจ๊ะมากันต่อกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งห้านะจ๊ะ
ดอนหนึ่งหนึ่งห้ามาค่ะแม่
สี่กิโลสี่ค่ะ
สี่กิโลสี่นะจ๊ะ และอยู่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยถ้วนหนึ่งพันสามร้อยถ้วน
หนึ่งพันสามร้อยบาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งห้านะจ๊ะ
ทุเรียนทอดยังไม่หมดนะคะสนใจถุงใหญ่ห้าร้อยทอทหารหนึ่งถุงเล็กสองร้อยห้าสิบบาททอทหารสองทุเรียนทอดสั่งในไลน์นี้ได้ได้เลยนะคะแค่พิมพ์รหัสพิมพ์รหัสเลยค่ะถุงใหญ่ทอทหารหนึ่งถุงเล็กทอทหารสองค่ะ ไป พี่กาหลงพิมพ์รหัสได้เลยจ้าสั่งทุเรียนทอด
ดอหนึ่งหนึ่งห้ากันแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
มาจ้ามาแล้วจ้า มาแล้วค่ะ
ปิดที่พี่หนึ่ง
ปีที่พี่หนึ่งค่ะดอหนึ่งหนึ่งหกค่ะไปแล้ว
ปิดที่พี่หนึ่งนะจ๊ะ ดอหนึ่งหนึ่งหกต่อเลยจ้ะ
จะหมดแล้วเร็ว
กิโลครึ่งค่ะ
<laughs> สี่กิโลครึ่งนะจ๊ะ และอยู่ในราคา
ได้หมดชุดเล็กเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนแล้วขึ้นมา
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยถ้วนหนึ่งพันสามร้อยถ้วน
หนึ่งพันสามร้อยบาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งหกนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งหนึ่งหกสั่งทุเรียนทอดพิมพ์รหัสได้เลยจ้ะแม่ ดอหนึ่งหนึ่งหกพี่เอมาเร็วพี่เอสู้ๆพี่เอมารหัสนี้เร็ว
ดอหนึ่งหนึ่งหกแล้วนะจ๊ะพี่เอ๋จ๋ามารหัสนี้ดีกว่านะหนึ่งพันสามร้อยบาทถ้วนๆกันไปเลย
ไปดอหนึ่งหนึ่งหกมาแล้วค่ะ ปิดที่พี่ฝ้ายค่ะดอหนึ่งหนึ่งเจ็ดแล้ว
ดอหนึ่งหนึ่งเจ็ดต่อเลยนะจ๊ะ
สองกิโลหกค่ะ
และอยู่ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด บาทค่ะ
ขายไปพันถ้วนเลยอะ
โอ้โห หนึ่งพัน บาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งหนึ่งเจ็ดเอาไปพันถ้วนเลย ลดไปเลยร้อยเจ็ดบาทดอหนึ่งหนึ่งเจ็ดค่ะ
ส่งฟรีกันไปเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
หนึ่งพันถ้วน
วันนี้เงินหนูออกนะ
ใช่ขอสองลูกใหญ่หน่อยค่ะ
ได้จ้ะ
จัดไป
มารหัสนี้ก่อนนะจ๊ะดอหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ
พี่พี่อุ้ยค่ะ
ปิดที่พี่อุ้ยนะจ๊ะ
ปีที่พี่อุ้ยค่ะไปดอหนึ่งหนึ่ง
ดอหนึ่งหนึ่งแปดต่อเลยจ้ะ
อ่ะพี่บิวพี่บิวสองลูกใหญ่พี่เตรียมเลยนะเดี๋ยว
ต้องใส่สองกล่องนะคะ
ใส่สองกล่องนะกล่องเดียวไม่ได้นะโอ้ยสวยมากสองลูกนี้
เก้ากิโลหนึ่งค่ะ
เก้ากิโลหนึ่งใส่สองกล่องนะจ๊ะลูกค้าจ๋าและอยู่ในราคา สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก บาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
สอง พันเจ็ดร้อยสี่สิบหกบาทค่ะ
สองพันเจ็ดร้อยถ้วนเลยค่ะสองลูกสวยมาก
สองพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งแปดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งหนึ่งแปดดอหนึ่งหนึ่งแปดดอหนึ่งหนึ่งแปด
ใช่แล้วจ้ะ
ปิดที่พี่ไก่
เอ
ปิดที่พี่ไก่นะจ๊ะ
อพี่ไก่พี่ไก่เลิศได้เออพี่ไก่เลิศขอเอง
เร็ว
มาต่อกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งเก้าจ้ะ
ได้เอง
หกกิโลสองค่ะ
พี่ไก่เลิศ
หกกิโลสองนะจ๊ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าคนจริง
หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยถ้วนค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งหนึ่งเก้านะจ๊ะ
ดอหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะ ขอสองลูกใหญ่ได้ค่ะพี่เดี๋ยวจัดให้ ขอสองดอหนึ่งหนึ่งเก้ามาแล้วค่ะ ยังนะเขาพิมพ์ไม่ติดกันเดี๋ยวพี่จ๋าพิมพ์ติดกันนะคะอย่าพิมพ์อย่าพิมพ์ห่างเด้อ
น้องมนต์ลูกเอาลูกนี้ไป
พิมพ์รหัสกับตัวเลขติดกันนะคะพี่จ๋า
พี่จ๋าพิมพ์รหัสติดกันได้เลยนะไม่ต้องเว้นวรรคนะจ๊ะ
คู่กันเลย คู่กันเลย ขอสองลูกเลย ใช่ไหมบอส
ดอหนึ่งหนึ่งเก้าพี่จ๋าพิมพ์รหัสติดกันเลยนะไม่ต้องเว้นวรรคนะจ๊ะ
ใช่ ปีที่พี่บีค่ะน่ากินมากค่ะแพรรี่ขอบคุณค่ะไป
อ่า มาต่อกับรหัสดอหนึ่งสองศูนย์จ้ะ
ดอหนึ่งสองศูนย์โอ้โหนี่ นี่ใครต้องการแบบสองลูกใหญ่ๆอันนี้สองกล่องนะระวังนะว้ายโอ้
ขออนุญาตใส่สองกล่องนะจ๊ะรหัสนี้นะ
แปดกิโลแปดค่ะ
แปดกิโลแปดนะจ๊ะและอยู่ในราคา
ทุเรียนทอดพิมพ์รหัสนะคะถุงใหญ่ห้าร้อยทอทหารหนึ่งถุงเล็กสองร้อยห้าสิบทอทหารสองตามด้วยจำนวนได้เลยค่ะทุเรียนทอดถุงใหญ่ห้าร้อยทอทหารหนึ่งถุงเล็กถุงเล็กสองร้อยห้าสิบทอทหารสองค่ะ
สองพันหกร้อยหกสิบสอง บาทค่ะ
สองพันหกร้อยถ้วนค่ะ
สองพันหกร้อย บาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งสองศูนย์นะจ๊ะลูกค้าจ๋า
อืม
ดอหนึ่งสองศูนย์ สองพันหกร้อย บาทถ้วนๆกันไปเลย ใครสนใจพิมพ์รหัสและตามด้วยชื่อเล่นได้เลยนะจ๊ะดอหนึ่งสองศูนย์แล้วนะ
ดอหนึ่งสองศูนย์ค่ะขอหนึ่งลูกยังไม่ได้เลยได้ค่ะพี่สุภัตตาได้ไปแล้วนี่รหัสหนึ่งนี่ ไปเลยค่ะ มันพิมพ์มันปั่นเล่นเดี๋ยวกูจะเอามึงลงหลุมเนี่ยไอเนี่ยไอไอวรวัฒน์เนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงโดนเอาลงหลุมเดี๋ยวก่อน <laughs> ไม่ตื่น
พี่จ๋ามารหัสดอหนึ่งสองศูนย์ดีกว่านะหนูอยู่รหัสดอหนึ่งสองศูนย์แล้วนะ
ดอหนึ่งสองศูนย์ค่ะสองลูกใหญ่ๆเอาไปเลยดอหนึ่งสองศูนย์เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอะไรแบบ size big big แบบสะใจ F ทีเดียวแบบพอเลยจบเลยกินให้มันฉ่ำไปเลยมาแล้วค่ะ
เมียท่านพูดเลยค่ะรหัสนี้
มาแล้วค่ะดอหนึ่งสองศูนย์มาค่ะซออ้อมาแล้วค่ะได้ไหม
ปิดที่พี่ อ้อ
อ่าจบ
ปิดที่พี่อ้อนะจ๊ะ
อ่ะลูกเดียว
ลูกเดียวลูกเดียว
มาต่อกับรหัสดอหนึ่งสองหนึ่งจ้ะ
สามกิโลเจ็ดจ้า
สามกิโลเจ็ดนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
โอนเรียบร้อยแล้วขอบพระคุณมากนะคะกราบขอบพระคุณค่ะฮะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยถ้วนค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งสองหนึ่งนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งสองหนึ่งค่ะ
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะ
มาค่ะ คุณแพรรี่คะสะดวกคุยเรื่องธรรมะธรรมโมไหมมึงดูก่อนกูทำอะไรอยู่เนี่ย กูไลฟ์ TikTok ทั้งวันมึงไม่ถามกูจะทำมาหากินมึงจะมาถามมึงเหมาทุเรียนกูก่อนสองตันเนี่ยแล้วกูจะคุยธรรมะกับมึง
ตก ตกลงรหัสนั้นพี่สุภัตราได้ไหม
มึงนี่ก็ไม่ตื่นอีกแล้ว
พี่จ๋าพี่ได้รหัสอ่าดอเก้าศูนย์ใช่ไหม อ่าพี่สุภัตราได้นะจ๊ะพี่
ก็ลงระบบไม่ดู
ระบบไม่ขึ้นที่พี่เหรอ
พี่ทักกลับเข้ามาเลย
พี่
ทักมาเลยทักกลับไปเลยทักแชทเลย
พี่ทักแชทกลับเข้าไปได้เลยจ้ะ
อันนี้ดออะไร
ดอหนึ่งสองหนึ่งจ้ะ
มาแล้วดอปิดที่พี่ฝ้ายค่ะ
ปิดที่พี่ฝ้ายนะจ๊ะ มาต่อกับรหัสดอหนึ่งสองสองจ้ะ
สามกิโลสามค่ะ
สามกิโลสามนะจ๊ะ
ถามธรรมะเอาไปอยู่ในไลฟ์ TikTok นะพี่นะใครจะถามธรรมะไปเจอกันใน
หนึ่งพัน
TikTok นะ
หนึ่งพันยี่สิบสามบาทค่ะ
ขอทำมาหากินก่อน ฮะ
หนึ่งพันยี่สิบสามบาทค่ะ
หนึ่งพันยี่สิบสามบาทขายเก้าร้อยเก้าสิบบาทเอ้า
เก้าร้อยเก้าสิบบาทกับรหัสดอหนึ่งสองสองนะจ๊ะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
ดอหนึ่งสองสองกันแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
เก้าร้อยเก้าสิบบาทพอแม่ไปจบจบ
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะคะ
เนี่ยมีคนกดถูกใจพี่เขาระวังนะพี่เนี่ยสุภัตรา
พี่จ๋าระวังมิจฉาชีพนะและระวังมิจฉาชีพด้วยนะจ๊ะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทเก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้ว
ดอหนึ่งสองสองแล้วนะจ๊ะพี่จ๋ารหัสดอหนึ่งสองสองแล้ว
เก้าร้อยเก้าสิบบาทพอเออ ทักมาพี่สุภัตตาพี่ฟังที่แอดมินเขาบอกสิคะพี่ทักแชทมาเลยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นทักไปทักแชทมาแล้ว เดี๋ยวแอดมินดูแลให้บางทีข้อความไปอยู่ในไอแชทนี้หรือเปล่า
ปิดที่พี่เล็กค่ะ
ปิดที่พี่เล็กนะจ๊ะ
ถามนะคะส่งกี่วันถึงคะกี่วันคะ
อ่ากรุงเทพและเขตปริมณฑลหนึ่งถึงสองวันนะจ๊ะถ้าต่างจังหวัดสามถึงสี่วันนะจ๊ะ
จ้า จ้า
มาต่อกับรหัสดอหนึ่งสองสามจ้ะ
หกกิโลสองค่ะ
จ้า
หกกิโลสองนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทจ้ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยถ้วนค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งสองสามนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งพันแปดร้อยถ้วนค่ะ
แปดร้อยบาทถ้วนนะจ๊ะ
พันแปดร้อยบาทถ้วนค่ะแม่เร็ว
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะคะ
พี่ไปตามหนูใน TikTok นะหนูจะไลฟ์ช่วงบ่ายๆประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงอ่ะ ทุกวัน แล้วก็มีช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
ปิดที่พี่นัทค่ะ
ปิดที่พี่นัทค่ะ
ปิดที่พี่นัทนะคะ มาต่อกับรหัสดอหนึ่งสองสี่จ้ะ
ดอหนึ่งสองสี่ค่ะ
ห้ากิโลเก้าค่ะ
ห้ากิโลเก้านะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทจ้ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทจ้ะ
พันเจ็ดร้อยถ้วนพอค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งสองสี่นะจ๊ะลูกค้าจ๋า
จ้า เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ลงหลุมไปสิมันไม่ได้มันมึงนี่จะมึงแสนรู้สู่รู้ไปเรื่อยนะมึงนะ
อุ๊ย ขอโทษขอโทษ
มันไม่ใช่ทุเรียนสุกงอมมันเป็นทุเรียนแก่จัดมึงเข้าใจคำว่าทุเรียนแก่ไหมมันจะไปสุกที่ลูกค้ากูไม่ได้ขายทุเรียนตก เอามันลงหลุมไปเอามันลงหลุมมันหลายคอมเมนต์ละไป
มันไม่อยา ตื่นก็ให้มันหลับไปเลย
เอามันลงหลุมไปมันมันไม่ไม่ใช่ประโยชน์มาพิมพ์ทำไมเนี่ย
มาเลยจ้าลูกค้าจ๋าดอหนึ่งสองสี่แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
ดอนหนึ่งสองสี่เราขายทุเรียนแก่นะคะลูกค้าเราไม่ได้ขายทุเรียนสุกนะทุเรียนแก่ก็คือทุเรียนที่มันยังดิบอยู่แต่มันแก่จัดแล้วมันพร้อมจะสุกแล้วไปถึงลูกค้าก็บ่มไม่เกินสองวันสามวันบางทีไปถึงวันเดียวก็อีกวันหนึ่งทุเรียนสุกแล้วก็ไปดูความสุกชอบความสุกระดับไหนก็ทานได้เลย นะคะจบ
พี่จ๋าพี่
ไป
รอบอลดูมัน
หนูอยู่รหัสดอหนึ่งสองสี่แล้วนะ
เดี๋ยวไม่น่ามันเม้นไม่ได้แล้วเพราะว่า
ปิดที่พี่เอค่ะดอหนึ่งสองสี่ปิดที่พี่เอค่ะ
ปิดที่พี่เอนะจ๊ะ มาต่อกับรหัสดอหนึ่งสองห้าจ้า
ดอหนึ่งสองห้าค่ะ
หกกิโลหกค่ะ
หกกิโลหกนะจ๊ะ
ดอหนึ่งสองห้า
และอยู่ในราคา
คุณลูกค้าคะเดี๋ยวเซตนี้หมดขออนุญาตลงไลฟ์แป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
เท่าไหร่นะ
หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
พันเก้าร้อยถ้วนค่ะสองลูกใหญ่ๆ
หนึ่งพันเก้าร้อยบาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งสองห้านะจ๊ะลูกค้าจ๋า
พันเก้าร้อยถ้วนไปเลยค่ะแม่แม่ฝนคนสวย
อุ้ย
ไม่สวยแต่ก็ต้องชม
<laughs> มาเลยจ้าลูกค้าจ๋าดอหนึ่งสองห้าแล้วนะ
นี่
พันเก้าร้อยถ้วนค่ะ
ทุเรียนทอด ทุเรียนทอดถุงเท่าไหร่คะบอส
ทุเรียนทอดมีสองไซส์นะคะถุงใหญ่ห้าร้อยบาททอทหารหนึ่งค่ะถุงเล็กสองร้อยห้าสิบทอทหารสองสามารถสั่งในไลน์นี้ได้เลยพิมพ์ทอทหารหนึ่งหรือทอทหารสองตามด้วยจำนวนเลยจ้า
พี่มีคนถูกใจแล้วระวังมิจฉาชีพด้วยนะจ๊ะ
จ้า
ไปต่อไป
พี่จ๋ารหัสดอหนึ่งสองห้านะ
ดอหนึ่งสองห้าขอคนใจดีช่วยปิดให้หน่อยค่ะดอหนึ่งสองห้าพี่เอ๋จ๋ามาช่วยหน่อยเร็วพี่อ้อยจ๋ามาช่วยรหัสนี้หน่อยเร็วใครที่รหัสเมื่อกี้ไม่ได้นะจ๊ะแม่มารหัสนี้ให้หน่อยนะจ๊ะ
หนึ่งพัน
ดอหนึ่งสองห้าจ้ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยบาททวนๆกันไปเลย
พันเก้าร้อยถ้วนค่ะลูกสวยๆเลยนะแม่สองลูกสวยๆนะคะพันเก้าร้อยถ้วนค่ะ
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
ดอหนึ่งสองห้ามาได้เลยจ้า ไปค่ะดอหนึ่งสองห้าเลยนะแม่นะพิมพ์รหัสมาแล้วเหลืออีกก็ประมาณสามรหัสนะคะเดี๋ยวเราจะ reset แป๊บหนึ่งนะจ๊ะดอหนึ่งสองห้าดอหนึ่งสองห้าค่ะแม่มาเลยเร็วดอหนึ่งสองห้านะคะห้าร้อยยี่สิบเอ็ดท่านสวัสดีค่ะขอคนใจดีช่วยอีกแค่สองรหัสนะคะใครอยากได้สั่งเลยทุเรียนเซตเดียวกันลูกสวยเนื้อสวยนะคะเนื้อเยอะเปลือกบางนะคะหมอนทองเกรด เอ นะคะมาเลยค่ะพิมพ์ได้เลยค่ะดอหนึ่ง
สองห้า
สองห้านะคะลดจากเท่าไหร่นะ
จากเท่าไหร่นะ
ดอหนึ่งสองห้าเลยแม่
จากหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดบาทเหลือหนึ่งพันเก้าร้อยบาทถ้วนนะจ๊ะ
พันเก้าร้อยถ้วนนะจ๊ะใครจะเอาก็พิมพ์มาเลยพันเก้าร้อยถ้วนอยากได้ลูกเดียวหรืออะไรยังไงแม่ก็บอกได้แจ้งได้นะคะพันเก้าร้อยถ้วนค่ะดอหนึ่งสองห้าดอหนึ่งสองห้า
ใช่แล้วจ้ะ
ขอคนใจดีปิดรหัสนี้หน่อยค่ะพี่เอได้ไปหรือเปล่ารหัสเมื่อกี้
ได้จ้ะใช่ปะ
อ๋อพี่เอได้เหรอใครที่ยังไม่ได้ใครที่ยังไม่ได้ คุณแพรรี่คะไม่เห็นแต่งสวยเลยค่ะวันนี้เอาลงหลุมค่ะเอาอีอีเกียบปลาทะเลจะสู้ไปด้วยกันเอามันลงหลุมไปอยู่กับไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยเอามันลงหลุมเลยแอดมินจัดการค่ะตั้งแต่มึงตั้งแต่จะถามธรรมะกูในในไลฟ์แล้วนะเดี๋ยวมึงเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอามันลงหลุมค่ะเอามันลงหลุมไปคุยกับยมบาลค่ะ ไปอยู่กับยมบาลเลยค่ะลงหลุมลงหลุม รหัสนี้ใครช่วยปิดให้หน่อยค่ะแอดมินจัดการหน่อยนะลงหลุมหน่อยนะเอาลงหลุมให้หน่อย <laughs> เอาลงหลุมให้หน่อยนะคะ มีไหมถ้าไม่มีเปลี่ยนเป็นลูกเดียวนะจ๊ะเพราะมันจะหมดแล้วจ้ะแม่เหลืออีกแค่ห้าลูกสุดท้ายของไลฟ์นี้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง reset แป๊บเดียว นะคะดอหนึ่งสองห้าดอหนึ่งสองสามโอนเงินเรียบร้อยขอบพระคุณค่ะดอหนึ่งสองห้ามีไหมพันเก้าร้อย อ่ะถ้าไม่มีเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยอ่ะลูกนี้ลูกเดียวลูกนี้ลูกเดียว
เปลี่ยนนะจ๊ะ
นี่นี่เดี๋ยวเปลี่ยนนะจ๊ะแม่แป๊บหนึ่งนะ
แต่รหัสเดิมนะคะ
รหัสเดิมค่ะรหัสเดิมนี่ นี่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  นี่
สี่กิโลหนึ่งค่ะ
สี่กิโลหนึ่งนะจ๊ะและอยู่ในราคา
สี่กิโลหนึ่ง ลูกสวยๆ
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาทค่ะ
เอาไปพันสองร้อยถ้วนจ้ะแม่พันสองร้อยถ้วน
หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนกับรหัสดอหนึ่งสองห้านะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งสองห้าค่ะพันสองร้อยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะ
พันสองร้อยถ้วนแม่พิมพ์มาเลยดอหนึ่งสองห้าพร้อมชื่อมาเลยค่ะดอหนึ่งสองห้าพร้อมชื่อมาเลยลูกสวยๆปะ ลูกสวยๆภูงามๆลูก
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะคะ
สวยๆภูงามๆลูกมาแล้วค่ะดอหนึ่งสองห้ามาแล้วจ้า อย่าลืมเอาเกียบปลาทะเลลงหลุมนะคะดอน ปิดที่พี่ลูกจันทร์ค่ะแอดมินทำงานด้วยลูก
มาต่อกับรหัสดอหนึ่งศูนย์หกค่ะ
ดอหนึ่งศูนย์หกค่ะ
สามกิโล สามกิโลสามค่ะ
สามกิโลสามนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันยี่สิบสาม บาทค่ะ
ขายเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
เก้าร้อยเก้าสิบ บาทกับรหัสดอหนึ่งสองหกนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ดอหนึ่งสองหกเก้าร้อยเก้าสิบพอค่ะ
ใครสนใจใส่รหัสและตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะจ๊ะ
ไปดอหนึ่งสองหกค่ะแม่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าร้อยเก้าสิบ ใครที่ไม่ทันโอ้โหทำไมรหัสเมื่อกี้แย่งกันเอฟจังเลย
รา ราคานี้รวมส่งหมดแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋ารวมส่งหมดแล้วนะ
จ้ารวมส่งหมดแล้ว มาแล้วค่ะดอหนึ่งสองหก พี่นุ่มนิ่มจ้าพี่นุ่มนิ่มได้กี่รหัสแล้วเนี่ย
ปีนี้
ใครที่ เอฟ ได้สามรหัสจะได้กาแฟแพรรี่ฟรีหนึ่งกล่องนะคะ
กิโลสาม
เมื่อกี้รหัสไหนดอสองหก
สามกิโลสามจ้า
ดอหนึ่งศูนย์เจ็ดต่อเอ้ยดอหนึ่งสองเจ็ดต่อเลยจ้ะ
สามกิโลสามค่ะ
เท่ากันเลย
เขาบอกว่าสามกิโลสาม
เท่ากันเลยค่ะ
ก็ราคาเท่ากันค่ะเท่าไหร่
เก้าร้อยเก้าสิบบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเหมือนเดิมค่ะน้ำหนักเท่ากันลดให้เท่ากันนะคะเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
กับรหัสดอหนึ่งสองเจ็ดนะจ๊ะลูกค้าจ๋า